พอไม่อัดนะโคตรโหดเลยพอ พอมาอัดแค่แหละ แบบ ยังไงเดีย จะให้พูดยังไงเดียไปผิดเลนครับเพื่อนมึงต้องมาข้างล่างกูมาข้างบนเออแล้วแต่แล้วกัน เล่นแบบ ทุกตาเลยนะ เป็นเหมือนกันปะพออัดแล้วแม่งกากากพอไม่อัดแล้วแบบอย่างกับเทพเจ้าอ่ะ เหมือนแบบ คนละคนอ่ะแต่พออัดแล้วมันแบบ เออไอหมอนี่มันหัดเล่นเหรอวะหรือว่ายังไง นี่ขนาดแบบเจอเอมิลี่ปะ ลูกรักกูอีกตัวหนึ่ง น้องเอ็มคือลูกรักผมอีกตัวหนึ่งครับผมที่ผมเวลาเล่นบ่อยสุด มาดิมันมีเตะปากแตกแล้วมา อัปล่าอัปล่าอัปล่าเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ ปลาอะไรมีปลาอะไรมีปลาอะไรมีปลาอะไร จะปลาอะไรฮะ มันเขี้ยววะ ก็เดี๋ยวนี้เขามีดราม่าอะไรใน TikTok เต็มไปหมดเลยอะไรเออวาร์ปใส่หน้าก็ toxic นะครับผมอย่าไปหัดทำอะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่เหรอวะ คือผมไม่เข้าใจเรื่องทำไมมึงตั้งกฎเกณฑ์ว่าไอ้ toxic มึงมันคือไอ้การที่แบบ มึงทำอย่างนี้ใช่ไหมแค่วาร์ปใส่หน้าแค่นี้ โอ้ย เงืดหลายกับสังคมเกมสมัยนี้ แต่ถ้าผมในความคิดแบบว่าไอ้คำว่าเกมเชี่ยเอ้ยกูไปด้วย สรุปว่าไอ้เกมแนว MOBA มันคือเกมแบบ ใช้ความคิดใช้แบบหลักจิตวิทยาในการสู้กับคนอื่นนะแบบยังไงเดียเคยเล่นเกมฮอนไหมเวลาเล่นเกมฮอนมันก็จะแบบยังไงเดีย ผมเล่นแท้งหรือว่าเล่นอะไรผมก็จะพิมพ์ด่าฝั่งตรงข้ามนะแบบให้เขาแบบเออปวดหัวได้เล่นอะไรเงี้ย เป็นแบบสงครามจิตวิทยาอะไรเงี้ย สับผมเลยนะเว้ย กูบอกว่าสมมติว่าเพื่อนผมเล่น carry ใช่ไหมผมเล่นแท้งไงผมก็จะพิมพ์ด่าแบบไม่ได้พิมพ์ด่าพิมพ์แบบว่าเยาะเย้ยสักครั้งหนึ่งเลยว่าแบบให้เขาแบบหมั่นไส้เราหมั่นไส้หมอเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มัน ปากมันแซ่บแบบมือมันนักเลงคีย์บอร์ดกระทืบมันก่อนเลยเวลาแบบ ไปรวมอหรือว่าแบบไป team fight ไงกระทืบมันก่อนเลยเพื่อน ตัวอื่นช่างมันแบบกูหมั่นไส้ไอ้หมอเนี่ยฮะ มันก็เหมือนการ save carry ไปแล้วประมาณเจ็ดสิบเอ้ยประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะอะ คือก็จะไม่ไม่เล็ง carry ก็จะเล็งไอ้คนที่มันปากแซ่บๆจริงป่ะล่ะ อืม มันก็เหมือนกับเป็นสงครามจิตวิทยาแหละให้คนแบบว่าเออถ้าเกิดคนมันแยกแยะออกมันก็จะไม่อะไรเออไอ้เหี้ยมันปั่นเรานี่หว่าแบบให้เราหัวร้อนเล่นอะไรเงี้ยแต่บางคนแบบเออเด็กเอ้ยแม่ toxic มันด่าผมครับแม่เออทำเลยคุยอะไรเงี้ย ก็พอนะครับผมไม่อยากไปยุ่งเขามากหรอกแต่ผมมีประเด็นเขาช่วงนี้ผมประเด็นเยอะเลยสมัยก่อนนะแบบ <laughs> เมื่อก่อนกูยิ่งแบบยังไงเดี๋ยวผมเก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่เวลาแบบเออคนทำอะไรที่แบบขัดหูขัดตาแบบไม่ตรงความคิดผมอะไรเงี้ยก็คือแบบเออนี่ผมก็ปรับปรุงตัวเองนั่นแหละก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนก็เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะเว้ยแบบอืมตัวเองต้องถูกเสมอแต่พอยิ่งแก่ยิ่งเข้าใจแล้วเออไม่ใช่ไม่ใช่นี่หว่า สิ่งที่เราทำบางทีมันก็ไม่ถูกมันก็ผิดอยู่ มันไม่ถูกเสมอไปหรอกจริงปะล่ะ โอ้ยมึงมาแย่งกูอีกเนาะหามึงเลย อยู่กับกูโอ้โหโอ้โหมึงวิ่งเตะกูเด้อ เอาปะล่ะเอาปะล่ะอยู่กูอยู่กูอยู่กูหามึงเอ้ยเมื่อกี้ผมไม่ตีคีบวะไปกดตีคนเฉย ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ ก็ดราม่าก็จบไปนะครับผม เอาจริงสำหรับผมว่ามันไม่เกี่ยวว่าดังไม่ดังเลยมันไม่เกี่ยวว่าเป็นกิจไงหรือเกี่ยวกับใครไปจริงอะไม่เกี่ยวเลยไอ้ดราม่าหาเนี่ย โถ่เอ้ยทำไมเขาดังหน่อยเขาแบบว่าเออทำอะไรก็ผิดว่างั้นเขาไม่ใช่คนธรรมดาเหรอหรือว่าไง คนธรรมดาเหมือนกันแหละ ผมจะบอกกันนะเว้ยไอ้คนมันดังอะที่เขาดังขึ้นมาได้เพราะคนธรรมดาอย่างเราไปกดแบบกดถูกใจกดไลค์เขาเฉยๆจริงอะถ้าไม่มีเราก็ไม่ดัง จริงปะน่ะผมพูดผิดปะน่ะผมผิดตรงไหน ที่เขาดังได้ผมดังได้หรือใครดังได้ทุกวันเนี่ยก็เพราะคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยแหละที่จะไปช่วยเขาอย่างเงี้ย ไม่ได้นี่เลยคือเป็นความคิดของผมอะเนี่ยจริงปะล่ะมันเป็นความจริงเลย ที่เขาดังได้ทุกวันนี้เพราะว่าคนธรรมดาอย่างเรา <coughs> ไปกดไลค์กดติดตามเขาเว้ยไม่ได้แบบเป็นเพราะว่าคนดังเหมือนกันไปกดไลค์เขาหรอก เนี่ยไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวกูโดนดราม่าชิบหาย <laughs> โดน เอฟ เอฟ ซี กิจงานด้วยกิจงานไกลหงิดโดยเสื้อนนทการ แอดวีผมไม่โอ้โหโคตรแบบ เอฟ ซี แหละ เอฟ ซี ตัวยงแหละผมพูดตรง เอฟ ซี ตัวยงอะไรก็แบบ อืมแต่ชอบสุดก็ชอบแอดวีแหละเพราะว่าแอดวีเป็นคนเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่าดู อาร์ วี แล้วก็สนุกดี ไม่เครียดมากอะไรเงี้ย แปลร่างไปเถอะมึงไร้สาระมากเลย เอาปะล่ะมา ตายนะตายนะตายนะ เชี่ยโอ้โหไม่ตีมันวะไม่ตีฟอร์เรนทำไมโถ่เอ้ย มันไม่มันไม่ตีไอเอมิลี่มาตีฟอร์เรนทำไมวะ <laughs> กด flicker ไม่ทันวะจะกด flicker แบบ flicker โยกอะ flicker โยกไปอะตำนาน flicker โยก เออ ก็อย่างว่าครับผมไม่ต้องไปอะไรมากหรอกเกมไอ้คนที่แบบ เออช่างหัวมันเถอะกูไม่พูดละ เล่นเกมหน่อยตั้งใจเล่นดีกว่า พูดมากดูน้ำให้
Team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เป็นไหนหมดวะเอ้ยได้ตัดเลือดแล้วเว้ยชิ้นต่อไปนี่ครับผมโบเคนยังไงก็ต้องโบเคนอยู่แล้วครับ ไม่มีโบเคนคือนอนไม่หลับอ่ะ วิ่งช้ามากเลยมามันหนักไง แบบ เงามันหนักไงดาบมันหนักมันต้องแบบมีอะไรที่แบบช่วยแบ่งเบาภาระบ้าง เสร็จดีป้อมล่างเนี่ยไม่มีคนกลางก็เสร็จกูดี เรียบร้อยครับ ตีแรงเหมือนกันนะเรียมาเนี่ยถึงจะตีช้าไปก็เถอะ ฟึบ ฟึบฟึบเอ้ยอย่ามายุ่งกับกูยุ่งกับกูกูรู้มึงต้องมาเอาไอ้นี่ มึงต้องมาเอาไอ้นี่แน่นอนมึงต้องมาเอาไอ้ที่นี่แน่นอนอ่ะไอ้ไดโนเสาร์น่ะไอ้ไดโนเสาร์เล็กเนี่ยมึงต้องมาเอาแน่นอนอ่ะผมเชื่อมั่นอย่างนั้นมาจริงๆผมเชื่อมั่นอย่างนั้นมา มาไม่มาปะชิบหายกูเชื่อมั่นผิดไปแล้ว กูเชื่อมั่นผิด กูผิดไปแล้ว ดันไอ้เชี่ยเอ้ยกูว่าแล้วไงเห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่มันอยู่ในป้อมใช่ไหมล่ะไอ้มันอยู่ในพุ่มใช่ไหมล่ะ เอออุ้ยลำถ้าอลังการเลยนะ แล้วบนก็เป็นป้อมบนไปเลยนะ ทาชินาย ไม่โหดเลยอะ โหดเหมือน ryoma เลยอะ อุ้ย ลีออนนะ ลอเลียนเนี่ยมันชื่อลอเลียนนะ <laughs> ลอเลียนลอเลียนวะ เรียกชื่อ ผิดถูกตลอดเลยกู โอ้ย ตายซะไอ้ห่า แม่งเลย ยิงกูอยู่นั่นแหละโอ้โหเยอะเกินไม่ไหว อย่ายุ่งกู อย่ายุ่งกู อย่ามายุ่งกูกูไปแล้วกูไปแล้ว <laughs> กูไปแล้วเออฆ่ามันเพื่อนเออโจ๊กสวยเพื่อนเอาดิอีทาร่า ฆ่ามันนั่นแหละสวยโอ้โหทีมเราแม่ง ถ้าไม่ได้ผมเมื่อกี้คือแบบผมไปล่อ skill ให้ไง เดินไปแบบว่าดุยๆไปแบบเออมันลง skill ที่กูเลยเพื่อนอย่างเงี้ย ไงเขาเรียกว่าทีมเวิร์กเล่นแบบ My Game <laughs> My Game เอ้ยผม เอฟ ซี พี่กิตครับผมไม่ได้จริงไม่ตอแหลกูไม่ตอแหลจริงเลย เออไอช่องอะไรที่มันไปทำอะไรเขาอะแบบการจะไปขอโทษเสือกไปแถอีกมึง คำขอโทษมึงจะตกไปเลยเป็นไงล่ะ แม่เขียนเรียงความไปขอโทษพี่กิตกูลงงง บางคนเขาแบบว่ายังไงอยากโอ้ยกูจะไม่พูดเรื่องดราม่าก็พูดอย่างนั้นแหละกู โอ้เลิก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 อยู่เกมอยู่เกมหน่อยอุ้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 ย ไอ้บ้าโอ้ยมึงเห็นกูแทงตูดไปแล้วใช่ไหมล่ะมึงก็เลยมาห้ามกูได้ข้างบนว่าไง เออสวยงามเพื่อนโจ๊กเก๋อ โจ๊กเก๋อกูกำลังไป กูกำลังไปแล้วกูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป อุ้ยทาร่าอุ้ยทาอุ้ยทาร่ามันแรงจังวะ กูตายดิเนี่ยโอ้เพื่อนกูไปไหนวะเนี่ย เออสวยเพื่อนนั่นแหละ แล้วทำไมกูตายคนเดียววะเนี่ย เอาไปออกนี่ครับผมฟอสเคปเลยฟอสเคป เราจะได้แบบ ถึกๆแล้วก็ตี slow ให้เพื่อนด้วยไงตอนแรกว่าจะโอมิอาร์มแหละแต่โอมิอาร์มมันไงเดียตัวเราบางแล้วก็ เอ่อมันไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะอืมเราไม่ได้เป็น เอ่อ ป่าหรือว่า assassin แบบไปกระทุงตูดผมจะเล่นเป็นแบบแนวแท้งๆหน่อยยืนนานๆหน่อยเงี้ย ก็ขอบคุณทุกคนครับที่มารับชมคลิปผมแล้วก็มีคนมาเอ่อคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะแยะเลยก็ขอบคุณมากเลยครับผมอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อยังไงเดียรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันก็ตามแต่ว่าขอบคุณมากๆจริงๆนะเฮ้ยโอโลกูไปแล้วเว้ยโอโลกูไปแล้วเว้ยโอโลกูอืมกูแทงตัวเนี่ยไม่รู้ มาดิ อืมสวยเพื่อน กูฆ่ามันเองโอ้ยพ่อมึง พ่อมึง พ่อมึงแรงเกินพ่อมึงแรงเกินไปแล้วกูไปแล้วฆ่ามันได้หมดเออสวยงั้นแหละ ryoma กูไม่มีบทเลยเนี่ยทำไมไม่มีบทกับเขาเลยวะฮะ ไอ้หนุ่มคนนี้ไอ้หมอนี่ สวยเพื่อนนั่นแหละตันไปจบเลยเจ้าดาวเอาดาวเพื่อน เออเนี่ยกูซ้อมมูหลาดหลายตากูดาวกูตกเยอะมากเลยตีป้อมนะ ตีป้อมเถอะเดี๋ยวกูขอร้องล่ะเออแหละรถถังวิ่งเร็วเพื่อนตีป้อมตีป้อม ป้อมป้อมอย่างเดียวป้อมอย่างเดียวเออไอตูนั่นแหละไอป้อมมันแหละเออสวยงามเพื่อนขอบใจมาก โอเคตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับเพราะว่าผมมาแบบหัดเล่นเฉยๆนะ ก็มาแบบระบายอารมณ์หน่อยว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยทำคลิปแล้วว่ามีเปิดเทอมไงก็ต้องไปเรียนด้วยหาเงินแบบจากค่าเทอมด้วยอะไรด้วยเงี้ยแบบค่อนข้างจะแบบตกระกำลำบากมาอะไรก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันครับไปละ